ก็ให้ติโมทำคลิปลูกค้าท่านนี้ไปแล้ว ลูกค้าบอกยังไม่ได้ดูตัวเองเลย วันนี้มาอีกแล้วจ้าแสดง อ้าวใครจำได้บ้างใครจำได้บ้าง ถ้าจำได้คือเสื้อ อันนี้คลิปใหม่นะแต่เสื้อสีเดิมเสื้อสีเดิม คนรวย เห็นเจ้าของเฟซบุ๊กชื่ออะไร
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาจะใส่เสื้อสีเดียว สีกากี นี่ค่ะคนรวยนนทบุรี เห็นไหม ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะใช้ สีเดียวแต่หลายๆตัว มา แล้วก็
โอ้เนี่ยมาจากหนองคายนะเนี่ย
รอบนี้คือวันนั้นไปหนองคายวันนี้ขากลับ นี่
กลับก็ต้องแวะ อะไรคะ
แวะที่ไหน
เจ๊มดนะ เจ๊มดอยู่ที่ไหนนะคะ
มา
มดอยู่ปากช่อง
นะ
ทีแรกมาตอนที่แรกมาคุณภรรยาชวนให้มาใช่ไหมรอบนี้ใครชวน
วันนี้สามีมา
นี่ อันนี้ประมาณ ไม่อยากจะใช้คำว่ากรอบนอกเนาะ ข้างนอกกรอบข้างในสุกอ่ะ
ชิมเลย
เป็นลูกค้าที่รีวิวทุเรียนที่กินทุเรียนแล้วน่าอร่อยจนเจ๊มดน้ำลายไหลได้ค่ะ
อืม เป็นไงเหมือนขามาไหม
น่ะ ได้ไหม
ได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถาม เดี๋ยวมีสุกกว่าลูกนี้อีก
รวมไปเลยครับสองลูก
จัดให้3เนื้อ เป็นไงพี่โอ อยากกลืนน้ำลายเสียงดังตากล้อง
พี่โอเป็นไงพี่โอน้ำลายหกเลย
พี่โอน้ำลายหก เดี๋ยวจะแกะเนื้อสุกกว่านั้นให้เดี๋ยวตัวเองจะรู้ว่าชอบกินเนื้อไหน บางครั้งนะลูกค้ายังไม่รู้ว่าตัวเองชอบกินเนื้อไหน
ไม่ได้แบงค์ได้มันสิ
อันนี้ไปทางแข็ง
มันจะแข็ง
สุกแต่ไปทางแข็งอ่ะเดี๋ยวเราจะผ่าอีกลูกหนึ่งสุก ไปทางสุกอ่ะอันนี้คือเนื้อ ออก เกือบจะไก่แล้วเกือบจะไก่มาลูกต่อไป เราจะผ่าเป็นเนื้อ ทีละ step นะเอาสุกกว่านั้นนิดหนึ่ง ไม่คุยอะไรเลย วิพากษ์วิจารณ์อะไรหน่อยไหม ชื่นชม อย่าเพิ่งรบกวน เมื่อกี้ให้กินที่ให้กินคือเนื้อเกือบจะไก่ ฉีกแล้วนะเรามาดูลูกต่อไป
ยังจะกินเนื้อสวยโชว์
จะสุกกว่านั้นหน่อย ลูกนี้จะสุกกว่านั้นขึ้นมาอีก step หนึ่ง นี่อ่ะ เราจะสังเกตเห็นสีเม็ดขอดูสีเม็ดเมื่อกี้ค่ะ
ไปกินเม็ดไปแล้ว
นั่นเม็ดกิน
กินเม็ดไป
หมดแล้ว
ไป ไม่ใช่แล้ว
แล้ว
หมดแล้ว
ไม่ใช่แล้ว
หมดแล้ว
กินเม็ดไม่ดู
สีเม็ดเมื่อกี้จะไม่เข้มเท่านี้เอามาเทียบหน่อย เห็นไหมคะเห็นไหมคะเมื่อกี้คือเนื้อออกแข็งกว่า เกือบจะไก่ฉีกนะเมื่อกี้แต่นี่เนื้อฉ่ำกว่าเริ่มสุกมากกว่าอีกหนึ่ง step อ่ะลองแล้วดูว่าตัวเองชอบเนื้อไหนอ่ะ เราพิสูจน์กันเลยตรงนี้ทั้งหมดมี3เนื้อ อันนี้คอทุเรียนเลยแหละ
จะไม่กินแต่ง หนูบ้างเหรอคะ เป็นไงด้านนี้
ชอบเนื้อไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่งรบกวน
เออ
ชอบทุกเนื้อ
เอ๊ะ
อ่ะ
ตั้งเป็นลูกให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำคลิปแป๊บหนึ่ง step ต่อไปอีกหนึ่งเลเวล
มีสามเลเวลเห็นไหม
3เลเวล
เห็นไหม
คลิปนี้เวลาทำแล้วเราจะได้
มีปลาร้าที่ทิ้งไหม
ไม่มี
อย่าไปใส่ช่องฟรีซ
เราจะได้ประโยชน์จากการทำคลิปทุเรียน3ลูกนี้ด้วย step ต่อไปคือ ร่อนเปาะ
เอาละว้าวว้าวว้าว
ลืมให้ว้าวเลย อันนี้คือ
ว้าวว้าวว้าวรู้จักต้องว้าวด้วย
เนื้อสุก เนื้อสุกถ้ามาร่อนเปาะเรารู้เลยว่า FC แน่นอน นี่คือ step เนื้อสุกพอดี ร่อนเปาะ เห็นเม็ดไหมว่าเป็นยังไงคะ ไม่มีความเป็นสีน้ำตาลไม่มีความเป็นสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีน้ำตาลเข้ม
เป็นรีบเลยแหละ
ทุกเม็ด อ่ะ step ต่อไป อันนี้เจ๊มดไม่ได้เป็นสปอนนะลูกค้าซื้อเองค่ะ ลูกค้าซื้อเองแต่ป้ายไปแล้ว
ลูกค้ากินทุกเนื้อเลย อืม
ชอบอันไหนที่สุดครับ
เดี๋ยวให้กินก่อน302 บาท
นี่อร่อย
อะไรนะ
อันนี้อร่อย
อันนี้อร่อยเหรอ
อันนี้อร่อย
อะไรสุด
อร่อยสุด
อันนี้เรียกเนื้ออะไรคะ
อ่ะลอง เนื้อสุก
ระดับ เนื้อสุก
สุกร้อนเปาะ
อ๋อ
ต้องตำอย่างนี้ด้วยนะเวลามาสั่ง
ยังไงนะ
ร้อนเปาะ มีเปาะเพิ่มขึ้นมา
เพราะไงคะ
เปาะ
อ๋อ ทำได้ไหมต้องเนื้อสุกร่อนเปาะอ่ะ
ลูกค้าเครียดละ
ไปมาผ่ายว่า
เนื้อสุกอ่ะ
อะไร
ร่อนเปาะ
จำไว้นะ ต้องคราวนี้มาคราวหน้ามาจะบอลเปาะ
มาถึง มาสั่งร่อนเปาะ
เอาเนื้อสุกร่อนเปาะ
หอย
เดี๋ยวลูกค้าไปสั่งแถวบ้านแม่ค้างง
แม่ค้าจะงงนะ มารับได้ที่นี่ที่เดียวเป็นลิขสิทธิ์ของเรา ทำไมเจ๊มดถึงตั้งชื่อร่อนเปาะรู้เปล่า เวลาแกะออกมาแล้วเนี่ยมันร่อนนะเนื้อมันร่อน เนื้อมันไม่ติด
ไม่ติดเปลือก
มันไม่ติดเปลือก มันก็เลยมันร่อนเสียงมันร่อนแล้วเวลาแกะมันร่อนเปาะเปาะเปาะอย่างนี้เลย
ไอ้เรื่องที่ไปแกะนะคะ
อันนี้ไม่ร่อน
อันนั้นอะไรคะน่ะที่ม้วนม้วนเก็บไว้เหรอคะ
ไปกินบนรถเลย
อ๋อเดี๋ยวกินบนรถ
สรุปคือชอบอันไหนสุด
รอบร่อนป้า
อย่าเปาะเลยเดี๋ยวหงายท้อง หนูหาลูกตกไหมให้กับลูก แต่ที่แน่ๆป้ายแม่หายไปแล้วว่ะ ป้ายหายไปป้ายนึงนะ ป้ายเก็บตังค์ไม่ใหญ่ ลูกเล็กไอ้อะไร
อยู่นี่เกี่ยว
ลูกเล็กไม่เป็นไรบอกเสร็จแล้วเอาเล็กเอาเล็กเล็กกว่านี้ เดี๋ยวจะนั่นไอ้ตัวโต นั่นละ
ช่วยได้อยู่นิดนึง
นี่เนื้อร่อนได้ไหม หนู เอาถาดมาอีก ร่อนเปาะอร่อย เดี๋ยวหนูจะแยกให้ ไอ้หนูไอ้ตัวร่อนน่ะมันหน่อยเดียว ตัวสุกร่อนมันหน่อยเดียว
แยกเลยตอนเราจะกิน
ตัวร่อนน่ะเหรอ
เออ
เรากินได้เนื้อ เรากินเนื้อร่อน ไอ้ที่ไม่ร่อนน่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวมันก็สุกไม่เป็นไรแกะเผื่อไปแล้วก็ เอาที่ยกไหมยกออก ราคานะมันหายไปอันหนึ่ง โอ้เจอแล้วแหม เกือบเลยเกือบเลยเกือบเลย แต่ช้าก่อน อันนี้จะเป็นสปอนเซอร์ให้เย้ เป็นสปอนเซอร์ให้ค่ารถป๊อเนี่ย ไปไหนแล้วล่ะ
ไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
อาจจะทำท่ารอดปอนี่
ร่อนเปาะ
เดี๋ยวเด็กค้างไว้ค้างไว้
ไอ้ค้างเหรอ พอดีเลยตอนเย็น
เอวเคล็ด
ก็ต้องไปหาหมอนวด ที่จริงทีแรกมันร่อนอย่างเดียว
อ๋อนี่ร่อนเลย
เนี่ยเห็นไหมมันร่อนแบบนี้ เนี่ยที่มาของคำว่าร่อนเปาะเห็นไหมมันปอกง่าย
เนี่ยร่อน
โอ้ยหนูหอยมันดีกว่านั้นได้ไหมขนาดตายเสียสถาบันเจมดหมด เนี่ยเวลาแกะมันง่ายเห็นไหม ใครๆก็แกะได้ สรุปรอบหน้าก็มาสั่งค่ะเนื้อสุกเนื้อร่อนเนาะ
จะ แบบร่อนเปาะ
ใช่อันเนี้ยให้ชิมทั้งหมดให้เลือกให้3เนื้อแล้วจะได้รู้แนวว่าเราชอบแนวไหนแน่แท้อ่ะขอบคุณมากได้เนื้อเยอะแยะ เยอะแยะมากมายเลยนี่ นี่ดู เยอะอลังการงานสร้างเลยอ่ะ
แถมอีกลูกนั้นเนี่ย จะมดแถมอีกลูกหนึ่งนั้นเนี่ย
2 กิโล 2 กิโล ลูกค้าน่ารักที่มดสปอนเซอร์ให้1ลูกค่ะนี
ขอบคุณครับขอบ่ครับครับ
ขอบคุณมากลูกค้าเป็นลูกค้าที่รีวิวทุเรียนที่เจมดน้ำลายไหลที่สุดเลย
อร่อยลั่นป๊อก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มาเลยมาเลย
ครับ